สวัสดีครับ เจอกับเบาดับดีเซลนะครับ อยู่ที่กำลังลงจุดชมวิวนะครับ อ่าก่อนขึ้นดอยคานะครับ อยู่ถนนตากแม่สอดนะครับ มุ่งหน้าอำเภอแม่สอดนะครับ ข้างล่าง เรารู้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมพี่ๆที่กำลังลงไป อ่าแล้วก็พี่ๆที่สวนขึ้นมานะครับ กับการพฤติกรรม ไปแล้วครับ โอ้โห สามหกศูนย์รอๆนะครับผม ตามมาอีกหนึ่งคันนะครับ สีเขียวขาวสวยๆนะครับผม สำหรับเราลงเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนผ้าเบรกมาสองเพลาหน้านะครับ ก็ถ้าเราลงเร็วมันก็จะไหม้เร็วนะครับ เพราะว่า อ่าไอตัวสารที่หุ้มผ้าเบรกอยู่มันก็จะไหม้ง่ายนิดนึงนะครับ ลงเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูข้างล่างว่า อ่า พี่แกเกิดเหตุยังไงนะครับ อ่าดูครับดูครับ นี่นะครับพี่รถเก๋งคันนี้เมื่อกี้เตือนนี่ครับ นี่ครับ เปิดไฟมาฉุกเฉิน ครับ เห็นไหมครับ พฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถส่วนบุคคล อยู่ถนนเสี่ยงนะครับเขาจะ เตือนกันหมดนะครับ ให้เราระวังถึงจะ มีเหตุเล็กน้อย ขวางครึ่งเลนหรือขวางหนึ่งเลนก็เขาก็จะเตือนกัน เพื่อเพิ่มความระมัดระวังให้เรานะครับ เป็นน้ำใจนะครับผม อ่า มาแล้วครับผมเริ่มมองเห็นแล้วนะครับ อ่าเป็นพี่เทรลเลอร์นะครับ น่าจะพลิกแล้วไป อ่าโดน barrier นะครับ สีขาวแดงฝั่งอยู่ติดเขานะครับ ช้าได้ช้านะครับผมเพราะว่าคนที่เขาทำงานอยู่ข้างล่างเขาก็จะเสียวหน่อยนะครับถ้าเราเร็วมาก อ่าเดี๋ยวไหลสเกียร์ห้าไปนะครับผม ไหลเกียร์ห้าไปปกติตรงนี้จะส่งเกียร์เจ็ดได้แต่ว่าเบาๆนะครับ นี่นะครับเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่า เป็นตู้คอนนะครับยี่สิบสองล้อนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ จากเบาดับดีเซลก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ใครเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆแกด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ